ก็ตอนนี้เราก็จะคลายน็อตหางปลาตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะตอกมันมานะครับ มาไหมโอ้โหไม่มาด้วย พี่น้องครับค้อนอยู่ไหนวะ ยังไง ว่าอันนี้มันหล่นไปข้างล่างแล้ว ก็เหลือดึงล้อออกมา
ติดเตอร์
สวัสดีครับ พบกับครูใหม่นะครับ กับช่อง QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำรถมอไซค์ Y80 เดี๋ยวนะครับ หน้ากล้องไม่ชัด Y80 นะครับ หน้ากล้องไม่ชัดจริง Y80 โอ้ยหน้าดำจัง Y80 นะครับ ที่เราไปลากมาเมื่อ EP แรกเมื่อกี้นะครับ EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถอดล้อหลังดูนะครับ เนื่องจากเบรกมันติด เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปดูกัน ก็เราก็ได้ทำการถอดนะครับ โอ้ น้ำถอดน็อตนะครับ นี่นะครับ น็อตแกนล้อนะครับ แล้วนะครับ นี่เอาออกมาเลย ตรงนี้ก็มี บูทด้วยนะครับ บูทเหล็กเนี่ยนะครับ บูทเหล็ก ทิ้งไปนะครับ
ล้อถอดไม่ได้
นี่นะครับ มันหมุนไม่ได้เลยนะครับ ล้อติด
ติดเกียร์หรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะทำยังไงนะครับ เราจะเอาโซ่ออกนะครับ ก่อนนะโอ้โหโซ่ก็ เบอร์อะไรวะ เบอร์ 11ได้ไหมนี่เพื่อเอาน็อตโซ่ออกก่อนนะครับ ไอ้เจ้าน็อต
ได้ยินบ่ ลมแรงนะ
ทำกันแบบฟ้าฝนคะนองนะครับ เดี๋ยว ต้องเอ้ย ก็ตอนนี้เราก็จะคลายน็อตหางปลาตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะตอกมันมานะครับ มาไหมโอ้โหไม่มาด้วย พี่น้องครับค้อนอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ใหญ่สุด21วะหมด
ถึง24นู่น
24 22 24เลยว่ะ นะครับเรา คลายน็อตนะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับนี่จริงๆด้วยมันต้องคลายน็อตว่ะ
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
จะเอาโซ่ออกนะครับ ก่อน โอ้โห
ติดเบรกแล้ว ด้านนู้นน่ะเบรกมันล็อกไว้อ่ะ
อันนี้ต้องถอดเอาเบรกออก เดี๋ยวนะครับ ติดอันนี้เหรอ อันนี้นะครับ ถอดน็อต ตอนนี้ล้อหมุนไม่ได้นะครับ แต่พอผมถอดน็อตออกได้ล้อหมุนได้แล้วตอนนี้ ปัญหาของเราคือเราจะเอาออกมาครับ ยังไง ว่าอันนี้มันหล่นไปข้างล่างแล้ว ก็เหลือดึงล้อออกมา
ติดเตอร์นะ
ได้แล้วนะครับ มาแน่ๆนะครับ เดี๋ยวนะ นิดเดียวเองว่ะ ปัญหา เดี๋ยวนะครับ ล็อกเติม ออกไม่ได้อยู่ดีแหละ ตัวโต้ นี่นิดเดียวเอง อะไร ยากขนาดนี้เลยว่ารถโบราณ
เออเกือบแล้ว
ติดจะเจอ ต้องง้าง
ง้างเลย เฮ้ยเดียว
ไปกัน
ติดขาเบรกเหรอ อ้าว
ออกแล้วนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย
ติดบังโคลนหลัง
ยาง กันสะเทือนไอ้กันอะไรนะกันกระชากยังดีเลยนะครับ ทีนี้ น่าจะติดที่เบรกนี่ครับ ยังไม่รู้เลยจะออกไงดู ถ่ายหน้าเบนซ์นะ <laughs> เอาอันนี้จระบีมาอัดปะวะไม่ต้องหรอก
ออกไหมล่ะมันมี
อู้หักเลยโน้ต
เห็นไหมแล้วมันเพราะ
เอาน้ำมันใส่ก่อนเปล่า
ไม่รู้
ให้มันลื่น
ใช้ตัวนี้มันใหญ่ไง มันใหญ่มันแตก
ก็ได้นะมันง้างแล้วนี่ ติดตรงนี้ เนี่ย ไปกัน นี่นะครับ ทำแตกไปสองมุมแล้วนะครับ นี่ ใช้ของแรงนะครับ นี่ของแรง ก็ยังเอาไม่ออกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยว เราอาจจะเอาน้ำมันหยอดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเบรกมันน่าจะแห้งติดไว้นะครับ สนิมมันเกาะนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบ Y80 หรือว่ามีคำแนะนำติชมนะครับ คนที่ทำ Y80 ก็แนะนำมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย